สวัสดีครับก็หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการเขาเรียกว่าขยายตัวเชื้อเนาะเป็นการทดลองเนี่ยก่อนหน้านี้นะหลังจากนั้นเนี่ยผ่านมา3วันแล้วนะครับเราก็จะมาอัปเดตนะว่าหลังจากที่มันผ่านไป3วันแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับสิ่งที่ได้มาหน้าตาจะเป็นประมาณอย่างเงี้ยครับมันจะเกิดเขาเรียกว่าใยนะครับในส่วนของเชื้อราขึ้นนะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยพอมันถึงกระบวนการประมาณตรงนี้นะครับเราจะเกิดเชื้อราในลักษณะนี้ขึ้นมานะครับพร้อมกับกลิ่นที่เหมือนกับว่ากินข้าวบูดนะครับผมหลังจากนี้ก็คือว่าเราก็จะเอาตรงนี้นะครับไปผสมน้ำนะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้น้ำประมาณ10ลิตรนะครับต่อข้าว1กิโลนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าพอหลังจากที่เราเอาอันนี้ใส่เข้าไปในตัวน้ำก็หลังจากนี้ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มในส่วนของปริมาณของน้ำก็คือพูดง่ายๆต้องการหัวเชื้อของตัวจุลินทรีย์จาวปลวกมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็จะทำการใส่ข้าวไปด้วย1กิโลต่อน้ำ10ลิตรนะครับแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้ระดับน้ำนะครับที่เราพึงพอใจแล้วก็พอนะครับผมก็จะเป็นในลักษณะนี้ไปเรื่อยๆเป็นการเติมไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ให้มีการหมักไปเรื่อยๆนะครับผมก็คิดว่าน่าจะได้ในส่วนของตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับไปใช้งานกันแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะทำการใส่ตัวนี้ลงไปในน้ำที่ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเป็นน้ำประปานะครับแล้วก็มีการตั้งทิ้งเอาไว้ประมาณสัก2วันก่อนนะครับเพื่อที่จะให้คลอรีนมันมีการเขาเรียกว่าระเหยออกไปเนาะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นน้ำที่มาจากน้ำฝนน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเอามาใช้งานได้เลยเดี๋ยวผมจะเริ่มใส่เลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูผลกันหลังจากนี้นะแล้วก็จะมีการอัปเดตในส่วนของการพอเราจะมีการเติมในส่วนของเขาเรียกว่าการทำให้ตัวจุลินทรีย์จาวปลวกมันมีมากขึ้นเนี่ยนะครับเราก็จะใส่ตัวข้าวเข้าไปด้วย1กิโลพร้อมกันกับน้ำเนาะผมก็จะเขี่ยทุกอย่างนะพอหลังจากนั้นนะผมก็จะเอาไอ้ตรงนี้แหละนะครับใส่เข้าไปในน้ำนะ พอหลังจากที่ใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะทำการปิดฝานะก็ ทิ้งมันไว้นะครับประมาณสัก7วันนะเดี๋ยวเราจะเริ่มเห็นผลนะครับแล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการเติมในส่วนของตัวน้ำและก็ข้าวนะครับใส่เข้าไปนะครับอย่างน้อยขึ้น1กิโลนะครับต่อน้ำ10ลิตรแค่นั้นเองก็ทำไปจนกว่าเราจะพอใจนะครับว่าน้ำในระดับนี้เราโอเคแล้วนะครับแล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณของผมก็ประมาณสัก30วันแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวพอหลังจากนั้นเนี่ยได้หน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็ทีนี้เราหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาไปใช้ยังไงนะครับแล้วก็มีอัตราส่วนในการใช้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาบอกกันอีกทีหนึ่งนะในส่วนของวิดีโอถัดไปนะก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับผมก็ยังไงถ้าเกิดคนไหนที่มีคำถามหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปตอบอยู่แล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะสวัสดีครับ